เปลี่ยนไปมาก แต้ว ณฐพร สวยเป๊ะขึ้นเป็นกอง โซเชียลแห่ชม หุ่นเข้าที่แล้ว ย้อนกลับไปหลายปีก่อน หากยังคงจำกันได้ นางเอกสาวชื่อดัง แต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ นักแสดงสาวสวยมากความสามารถ ที่สังคมออนไลน์ได้มีการพูดถึงในเรื่องของรูปร่างอยู่พักใหญ่ เพราะในช่วงเวลานั้นดูเหมือนว่าสาวแต้ว ณฐพร จะมีรูปร่างที่ดูผอมบางมากจนผิดหูผิดตา จนหลายคนออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นอย่างมากมายว่าแต้วนั้นผอมเกินไปหรือเปล่า คลั่งผอมหรือไม่ เพราะหลายๆภาพที่ถูกโพสต์ลงในสื่อออนไลน์ สาวแต้วผอมจนเห็นซี่โครงเลยจริงๆ แต่ทางด้านของแต้ว ณฐพรเองก็ได้ออกมาตอบชัดในช่วงเวลานั้นว่าตัวเองปกติดีไม่ได้คลั่งผอมอะไรทั้งนั้น สุขภาพยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าตัวเธอนั้นเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมาก ก็อาจจะทำให้ร่างกายดูเล็กลงไปบ้าง ล่าสุดทางด้านของโซเชียลได้มีการโพสต์ภาพลงในสื่อออนไลน์อีกครั้ง เป็นภาพของนางเอกดังแต้ว ณฐพร ที่เดินทางมาในงานอีเวนต์แห่งหนึ่ง เพื่อให้กำลังใจเพื่อนสนิทอย่างสาวเต้ยจรินพร โดยภาพดังกล่าวเผยให้เห็นถึงความสวยออร่าของสาวแต้วเป็นอย่างมาก เพราะรูปร่างของเธอนั้นดูเฟิร์ม มีน้ำมีนวลขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย ซึ่งทางด้านของแฟนคลับชาวออนไลน์ต่างก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า ตอนนี้หุ่นของแต้วนั้นเข้าที่แล้ว ประมาณนี้กำลังสวยน่ารักมากจริงๆ